สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินสุขุมสุขนครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจวดอีกคือเก่าครับพี่น้องครับมาเนี่ยมาแจกหลอดคอกแดด เมื่อคืนนี้ ไปว่านแหเมื่อคืนนี้ ว่านแหไปแปะได้แขกหลอดไปรอบนึงปุ๊บแล้วก็กลับมาแล้วก็ไปอีกรอบนึงกลับมา ไปอีกรอบนึงกลับมา <laughs> ได้เพิ่นอยู่ตัวครับพี่น้องครับนี่ โอ้แน่นอนแน่นอนครับนี่อยู่ในตู้เย็นก็มีนะครับอันนี้ส่วนส่วนนี่เป็นส่วนที่ว่า เข้าบ้านบ่ได้ก็เลยบ่ได้แช่เย็นก็เลยเอาไปใส่อันถังน้ำแข็งไว้ครับพี่น้องตอนเช้ามาเพื่อกลับมาให้แม่สุภาพครับพี่น้องครับ มามามาตามเบิ่งทั้งพี่ดูครับพี่น้องเนี่ย อยู่ใส่นอกแขกหลอดที่เห็นแบบจุเมื่อกี้นี่ไปข้างในอีกแล้ว บ่แม่นไปว่านแหอีกแล้วบ่ครับ โอ้เพิ่นเลาะสวนเพิ่นอยู่ตัวเนี่ย ขอกแหลกแขกหลอก ปูน เฮ็ดหยังเยกบาดนี่ ซ่อง เบิ่งลาดเล่าเลยครับพี่น้องเนี่ยเพิ่นสิเฮ็ดหยังอีกบ่เนี่ย ดักปลาไหลบ่เลยจังได อันนี้ก็สวนนั่นเพิ่นได้ครับนี่บ่แม่นธรรมดาเด้อสาอันนี้ขุดลงทุนขุด เฮ็ดสาปลูกไหลเลยครับพี่น้องครับนี่เกกหลอดคอกเลียดครับพี่น้องเนี่ย พืชผักสวนครัวหลายคักครับพี่น้อง เอ้า เวทีหยังมารับสิ่งมือหยังนี่ เวทีหยังอันนี้ หรือว่าจอหนัง
เอาเด้อนี่นั่งมางามที่ไหนน้อง
เฮ็ดจอหนังบ่
พุ่งท้องเราไปไปไหมไปเปล่า
<laughs> เออ โอ้ยเป็นจังไดเนาะงานหลายบ่ว่าสิมาสมัครเป็นคอนวอยนำเด้อเดี๋ยวนี้ ว่าสิมาสมัครเป็นคอนวอยบ่มีเงินเด้
งานหลายเนาะ
งานหลายบ่ฮะ
หลายดกพะบู
เอางานอันออกงานนี่แหมข้อจอข้อจอนี่แหม เฮ็ด
มีเลยมีเลย
มีเรื่อยๆอยู่บ่
แม่นโอ้มีงูมีงู
เดี๋ยวนี้ ลูกน้อง ไม่หยังงูๆโอ้โอ้มันเรื่อยๆโอ้
อืม
แล้วอันลูกน้องลูกน้องยังหลายบ่ลูกน้องลูกน้องขาดบ่นี่ ลูกน้องหลายบ่ลูกน้องขาดบ่
บ่บ่บ่ลุงมัน
ฮะ
มันปากยากว่าเจียม
ว่าสิมาสมัครเป็นลูกน้องนำได้เลยนี่คือว่าเงินดีเงินดีแท้เป็นจังได
มึงหยัง
เงินค่าแรงแล้วเฮ็ดงานแล้วได้เงินเนี่ย
ว้าย หาหมื่นสองร้อย
หามื้อสองร้อย <laughs> ว่าไปอีกแล้วบัดนี้ งานบริการครับงานแขกหลอดมื้อนี้มื้อนี้คือว่ามีงานอีกแล้วมื้อนี้เข้างานเข้าอีกแล้วมื้อนี้ครับ อยู่ในคุ้มไหนมื้อนี้
คุ้ม
สิบสี่
นี่
คุ้มหยัง
คุ้มกลาง
คุ้มกลางโอ้ เดี๋ยวก็ไปงานบริการกันได้ครับพี่น้องครับอภิรัตนาการจาก แขกหลอดอันของซอยบริการเพิ่นมีหยังก่อนฮะน้ำจะได้ก่อน
น้ำดื่ม จากครอบครัวของ แขกหลอกหรือว่าคุณแม่สุภาพยี่สิบแพ็ค
เออ ยี่สิบแพ็ค
แล้วก็น้ำแข็งตลอกงางบางละ หนึ่งก้อนโอ้หนึ่งถัง
หนึ่งถัง อันนี้คือเป็นของฟรีเลยครับพี่น้องครับอภินันทนาการจาก
คือช่วย
อ่า คุณแม่สุภาพบ่ให้
อุดหนุน จูงกุ๊ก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 แล้วก็บานบานให้กินไป
อิหยังล่ะบัดนี้
อุดหนุนจุเกียกันไป
โอ้ได้เลยพี่น้องฟังยากแปลเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดทันก็ทันผู้ใดบ่ทันก็ค่อยๆแปลไปครับพี่น้อง อ่าทุกงานครับบ่ว่าสิเป็นงานศพมันสิจะให้ อ่าแขกหลอดเฮาเนี่ยบริการงานครับบ่ว่าสิเป็นไฟฟืนไฟเด้ ฟืนไฟก็ฟรีบ่หรือว่าจั่งใดหรือแล้วแต่หรือจั่งใด
รถไฟ สี่ครับ
เออบ่ว่าสิเป็นน้ำเป็นฟืนเป็นไฟเครื่องเสียงครับพี่น้องครับ
โอเคครับ ครับ
จวดอย่างเดียว หรือว่างานใดเพิ่นอยากให้หลายก็ให้เพราะว่าบ่ได้เรียกร้อง
เคียงเสียง เคียงเสียงมหาจะไอใส่กับมวลตดใส่แห่งดังดี
อืม บ่เมื่อใดสิได้สัมผัสเนี่ย
ฮะ ไม่ใช่ต้องการ
นะบ่ความหมายคือว่าเนี่ยอยากไปถ่ายคลิปเครื่องเสียงแขกหลอดนั่นคือว่าม่วนคักม่วนแน่เด้อ
เอามือแรงก็ได้ช่วง
สู้เครื่องเสียงแม่สุภาพได้บ่หมายเครื่องเสียงแม่สุภาพสุดยอดคือกันเด้อ
โอ้ยซ้ำซิม
สามสิบ <laughs> เอามื้อนี้บ่ได้ไปบ้านแหบ่มื้อนี้
โอ้มันเป็นน้ำบ้านเหียหรอน้ำนี่
งามโอ้ยเป็นบ่แม่นยามบ้านแห อืม นี่แหละครับเบิ่งเอาบรรยากาศ หม้องหม้องนั้นแต่ก่อนก็เป็นหม้องเลี้ยงกบพู้นน่ะปลูกผักสวนครัวหลายเด้อนี่จักซุมื้อจักไปทางใดหมดล่ะครับพี่น้อง
มันมือหนามันนะ
แต่ก่อนแม่ยายสารปลูกฮอดข้าวเด้อหม้องยืนอยู่นะครับพี่น้องป๊าดปลูกข้าวใส่หม้องเดินครับพี่น้องครับ
ต้องรอสักครู่ครับรอสักครู่เพราะว่า
อืม
ให้มันเข้าหนาวค่อย จะดูพืชผัก
อันนี้อันนี้บ่แม่นเกิดเองนะครับนี่จ๊อกๆแจ๊กๆนี่ นี่นี่เห็นบ่พี่น้องนี่นี่ๆๆต้นนี้นี่ ฝีมือผู้นี้นะครับปลูกครับเนี่ยโอ้
อีกบุโดนก็สิได้แม่นเกิดรอเห็นต้นข้าวโพด
ขยันขยันเอ้าคือบ่ให้คุณแม่สุภาพซื้อไร่นาให้จักทุ่งแหม เอาแบบบ่ได้หลายเอาจักไร่หนึ่งอะนะไปอยู่ พอได้ปลูกหั้นปลูกนี่ปลูกคูซุงคูสาน่ะแหม บอกคุณแม่น่ะ
ให้หน้าให้อยู่กูสิจักน้ำให้อยู่บนมือมันก็มีเนาะให้
บ่แม่นเราก็ขุดสระตั่วเนาะขุดสงขุดสระอยู่แบบธรรมชาติน่ะแหมเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปูเลี้ยงปลาบัดยามนั้นก็ออกไปถ่ายคลิปเล่นนำแขกหลอดของแลกก็คืออยู่เดะล่ะ
นี่อยู่นี่ก็มุ่นพอเลยนี่พอพอปันไม่ทาน
มันมันมันบ่สมบูรณ์แหม
นี่ไหมมุ่นพอได้นี่
ก็แม่นอยู่แต่ว่ามันบ่สมบูรณ์
อ่าบ่อันสาม
<laughs> สระก็สระบักใหญ่ติบัดนี้
ถ้าไปน้ำเป็นไรได้อยู่
ผู้ใดอยากกินผู้ใดอยากกินก็มาเอามาเอาโลดเพิ่นว่าครับสระบักใหญ่โอ๊ยมันบ่แม่นจั่งซี้แบบสระแบบธรรมชาติแบบเออมีเป็ดมีไก่เลี้ยง เป็นเถียงนงเถียงนาไว้อะนะ
เอาไหมเอาเปล่า
บ่แม่นเถียง อ้ายงบบ่กี่แสน สองสามแสนก็ได้ล่ะเฮ็ดให้แหม ก็มีหม้องอยู่หม้องเซาก็คัก สบายอิสระเสรี ขอแต่ว่าบอกเพิ่นเพิ่นก็จัดการแล้วนะ คันอยากเลี้ยงอีหลีหวาคันอยากเฮ็ดธุรกิจเอาจักไร่หนึ่งก็พอแรงไร่หนึ่งก็แม่นธรรมดาเด้ เนาะคืออยู่ได พอได้ไปถ่ายคลิปถ่ายคลิปอ้ามื้อนี้ไปกินปลานำแขกหลอดเด้อมื้อนี้ว่าไปกินเป็ดกินไก่ก็ว่ากันไปตั่วเออ <laughs> เออ มื้อนี้คือมาแบบเงียบๆแต่มื้อนี้วะฮะคือบ่มีมุกมีหยังวะมื้อนี้ บ่จวดบ่จ๊าดเลยมื้อนี้ <laughs> นี่ เบิ่งเอาพี่น้องครับผักสวนครัว
มาเบิ่งมาเบิ่ง
บ่แม่นแต่ว่าข่าตะไคร้ใบมะกรูดอิหยังอิหยังอิหยังล่ะ
มาเบิ่ง บ่แม่นนกเฮาบ่แม่นนกเฮา
อิหยังบ่แม่นโอ้เข้าใจแล้วว่าแม่นนกเขานี่ เห็นตัวจังฮู้จักนะครับพี่น้อง <laughs> นกเขานกเขานกเขาครับอืม เนี่ย
เนี่ย
บ่ว่าสิเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกครับ
เขาปวดเขาปวดเขาปวด
มะรุงมะกอก ขยันหาแต่ละปลูกอย่างว่ามาเคียบนี่ครับแม่นหมดนี่
มันมันเกิดเกิดดีครับว่าเขาโหดไหมป้าด้วย
เอามาเป็นผักพายบ่
เขาพวด
โอ้เกือบเด็ดไปกินแล้วนึกว่าผักพายเด้อนี่
เขาพวดกันยังมาหุย
นั่นละแต่ที่แรกป้าหน่อยถามว่าผักพายเกิดว่าสิเด็ดไปกินก็ตำบักหุ่งเลย นี่ครับ ก็ว่าจะเป็นต้นมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอ
เอา มาแฟงแต่มือเสียหุย
กล้วยก็ยังมีครับพี่น้องครับนี่นี่ ถือว่าเป็นสวนขนาดย่อมๆคนมักปลูกเลยครับแขกหลอดครับนี่ขยันเลยนี่ มาเขียบน้อยนาก็มีครับนี่ ปลูก มีหมดทุกอย่างครับ โอ้ คันมีที่ให้เล่าจักแปลงนี่คือสิดีเลยครับนี่ เป็นการเป็นงานเลยครับนี่ จวดอย่างเดียว มาเขียบก็จะได้กินแล้ว นี่พริกก็พอดีนะครับนี่กินนี่ บ่เผ็ดปานไหนนะครับพอดีแซ่บๆนะครับพี่น้อง พริกตู้ก็มีนี่ โอ้ เสียดายเนาะคันแม่นเป็นมีที่สักไร่แม่นอีหลีซื้อโอ้คักเลยนะครับนี่ ได้อยู่ได้กินหมดครับนี่ โอ้มีฮอดอ้อยบ่ครับพี่น้องครับ อ้อยมะม่วง ครบหมดทุกอย่างเลย เอ้า บ่มีหยังหลายคลิปนี้เฮ้อบ่แม่นอันไฟไหม้อันหม้อหุงข้าวหรอครับพี่น้องครับอันนี้โอ้ยการถ่ายคลิป มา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  มาเบิ่ง <laughs> โอ้ย อุ่นนั่นกบอุ่นเขียดไว้ครับพี่น้องครับ แม่คนได้แม่กินข้าวอิ่มแล้วครับปั่นครับ เออ แม่ออกมาทางไหนนะครับเนี่ยแม่มันลักกินมาแล้วบ่ โอ้ปิดแก๊สก่อนปิดแก๊สก่อน กบปิ้งตลาดครับพี่น้องครับ กบปิ้งตลาด ปลาแครอทมีข้าวมีข้าว ไล่หูไล่ตาจะหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ได้แล้วคุณแม่ครับ ได้แล้วนะครับ
แล้วแล้วก็เอาจานมา
กินข้าวตัวนี้ได้บ่
อืมเอิ้นไปทูนอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะผู้ใหญ่บ้านบ่รับสาย
โอ้ โอ้มันไล่สวนบอกแม่นผู้ชายมันไล่สวนบอก
ออกมาออกมาออกมา
เดี๋ยวโอเค เดี๋ยว จัดแจงหาอยู่หากินให้คุณแม่กันครับ สี่เที่ยงแล้วห้าโมงสิบห้าแล้วครับพี่น้องครับลูกสาวกับโบอยูไปเลยครับลูกสาวก็ไปธุระไปร่ำถวายอย่างก่อน โอ้อยู่กรุงเทพครับพี่น้องครับเดินทางมากับแม่พรครับ อ่าเจ้าไหนก็ให้เดินทางปลอดภัยเด้อให้บุญให้บาปสังก้าวให้มันแล้วลูก แล้วก็ฟ้าวกลับมา อ่าทำการทำงานครับ ซ้อมร้องเพลงครับพี่น้องแล้วก็จะได้ อ่า ออกงานแล้วเนี่ย เหงาจะได้ครับอีหลาบ่อยู่บ่มีคนคุยบ่มีคนถ่ายคลิปครับ โอ้เสียดายว่ามีแจวนะครับเนาะคือเฉพาะนะครับนะ วุ่นเป็นหนึ่งเอานะครับพี่น้อง <laughs> คือบ่ล่ะเอาสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับเด้อเจอกันคลิปหน้าครับร่ำรวยตลอดปีโชคดีและมั่งมีตลอดไปสุขุสุขคนครับพี่น้อง
จะรอ
มันนี่ก็สิมีแกงส้มคุณแม่ครับ
อันนี้ของแขกหลอดยังไม่ลง
แกงส้มแล้วก็ข้าวเจ้าข้าวเจ้าครับเนี่ยโอ้คุณแม่ทันสมัยมีโถงามครับ
เจ้า เออ
เอาไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับ
เอาทัพพีแล้วมันจาน